สำหรับคนที่เพิ่งได้เครื่องใหม่มานะครับ ซึ่งบางครั้ง ทางร้านอาจจะไม่ได้ wipe System ไม่ได้เคลียร์ cache มาให้นะครับ ก็อาจจะเจออาการบั๊กเล็กๆ น้อยๆนะครับ วิธีการที่เราจะเข้า Recovery mode นะครับ ก็มีขั้นตอนดังนี้ครับ กดที่ปุ่ม Power นะครับ พร้อมกับปุ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกัน รอครับจน เครื่องบูตเข้าสู่หน้า Recovery mode นะครับ เลือก English ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ เลือก Wipe Data และ Cache นะครับ Reset System Setting กด Yes กด Done Wipe Cache กด Yes กด Done เสร็จเรียบร้อยครับ Reboot Reboot System ครับ หลังจากนั้นก็แค่รอให้เครื่องเข้ามาสู่หน้าปกติเพื่อ Setting ตั้งค่าต่างๆครับ เท่านี้เราก็จะไม่พบอาการ บั๊ก แปลกๆให้เห็นแล้วครับ สวัสดีครับ